รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับจากโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับน้ำนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายโครงการครับเป็นโครงการที่เน้นพัฒนาเรื่องของแหล่งน้ำครับเพราะว่าถ้าพูดถึงนะครับแหล่งน้ำเป็นส่วนสำคัญจริงๆในการที่จะผลิตน้ำที่มีคุณภาพมาให้คนใช้ทั้งในแง่ของการอุปโภคบริโภคแล้วก็เพื่อการเพาะปลูกยิ่งโดยเฉพาะในแง่ของการเพาะปลูกยิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับเพื่อให้เกษตรกรซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยทั้งประเทศสามารถเพาะปลูกได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีครับ ในปัจจุบันนั้นนะครับพื้นที่การเพาะปลูกนอกเขตชลประทานต้องอาศัยเพียงน้ำฝนและน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นหลักทำให้พืชได้รับน้ำไม่สม่ำเสมออีกทั้งความผันแปรของธรรมชาติทำให้ฝนตกไม่พอเหมาะกับความต้องการของพืชทำให้ผลผลิตที่ได้รับไม่ดีเท่าที่ควรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำและทรงตระหนักดีว่าหนึ่งในปัญหาสำคัญที่สร้างความเดือดร้อนทุกข์ยากให้กับราษฎรในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศได้แก่ปัญหาการขาดแคลนน้ำจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริก่อสร้างโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นมาซึ่งแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกอุปโภคและบริโภคได้แก่อ่างเก็บน้ำและฝายทดน้ำ สอง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการรักษาต้นน้ำลำธาร สาม โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ สี่ โครงการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มและ ห้า โครงการบรรเทาอุทกภัย คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับทรงใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนครับแล้วก็พยายามแก้ปัญหาในทุกรูปแบบถ้าน้ำน้อยหรือว่าขาดแคลนน้ำก็ต้องหาน้ำในปริมาณที่มากขึ้นและในทางตรงกันข้ามครับถ้าน้ำมีปริมาณมากเกินไปก็ต้องคำนวณแล้วก็หาทางจัดการและก็รวมถึงปริมาณน้ำให้เหมาะสม และในทางกลับกันครับถ้าน้ำนั้นเน่าเสียก็หาวิธีในการจัดการให้น้ำนั้นกลับมามีคุณภาพแล้วก็สะอาดใสได้ดังเดิมจะเห็นได้นะครับว่าโครงการในการจัดการน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งผลประโยชน์ทั้งคนไทยและก็รวมถึงประเทศไทยในระยะสั้นและก็รวมถึงระยะยาวด้วยครับซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งผลประโยชน์นะครับทั้งในแง่ของประชาชนคนไทยและก็รวมถึงประเทศไทยทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการช่วยให้พื้นที่เพาะปลูกมีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์สามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ซึ่งทำให้ได้ผลิตผลที่มากขึ้นและเป็นการช่วยให้ราษฎรมีรายได้มากยิ่งขึ้น เมื่อมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดต่างๆไว้ช่วยให้ราษฎรมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่สะอาดอย่างพอเพียงตลอดปีทำให้ราษฎรมีสุขภาพพลานามัยดีขึ้นและยังช่วยให้มีแหล่งน้ำสำหรับการเลี้ยงสัตว์ด้วย บางโครงการจะเป็นประเภทเพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตชุมชนเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งช่วยลดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจทั้งภาคเอกชนและภาครัฐบาล โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการรักษาต้นน้ำลำธารอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยการสร้างฝายกักเก็บน้ำบริเวณน้ำลำธารเป็นชั้นๆพร้อมระบบกระจายจากฝายต่างๆไปสู่พื้นที่สองฝั่งของลำธารทำให้พื้นดินชุ่มชื้นและป่าไม้ตามแนวสองฝั่งลำธารเขียวชอุ่มตลอดปีทำให้ทรัพยากรธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ต่อไป จะเห็นได้นะครับว่าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญนั่นคือเพื่อการเกษตรครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับยังมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลากหลายโครงการครับที่นอกจากเพื่อการเกษตรแล้วยังมีอีกหลายวัตถุประสงค์พร้อมกันไปด้วยนั่นคือโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และก็โครงการแก้มลิงครับ โดยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สร้างขึ้นเพื่อให้มีน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรในช่วงฤดูแล้งและเป็นการป้องกันบรรเทาน้ำท่วมบริเวณลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างในฤดูน้ำหลากและบรรเทาปัญหาน้ำเน่าเสียในกรุงเทพมหานคร รวมถึงเมืองใหญ่ในภาคกลางอีกทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งด้วย ส่วนโครงการแก้มลิงเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพและปริมณฑลโดยการขุดลอกคลองชายฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นคลองพักน้ำขนาดใหญ่หรือแก้มลิงแล้วระบายน้ำออกสู่ทะเลโดยใช้หลักทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกหรือน้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติซึ่งปัจจุบันได้ขยายการดำเนินงานไปที่โครงการบรรเทาอุทกภัยตามพระราชดำริแก้มลิงหนองใหญ่จังหวัดชุมพรและพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอีกด้วย เราจะเห็นได้นะครับว่าทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศและแน่นอนสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติครับ นั่นเป็นข้อพิสูจน์ให้เราเห็นนะครับว่าจากปฐมบรมราชโองการที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์ไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามยังเป็นหลักพระราชดำริที่พระองค์ท่านปฏิบัติเสมอมาครับ